ครับ
ครับ
กลับมาช่วงที่2ก็เป็นกระบวนการมหกรรม ตามล่าโกตี
ฮะ
ซึ่งมีพฤติกรรมที่ ชัดเจนว่า ให้สัมภาษณ์
อืม
จาบจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์ชัดเจนซึ่งหลายคนก็คงได้สัมผัสได้เห็น
ครับ อืม
คำพูดของ โกตีแล้วนะครับ
ครับ
วันนี้เริ่มต้นจากการที่พรรคประชาธิปัตย์โดยมอบหมายให้ คุณมาริกาบุญมีตระกูลนะครับ
อืม
และก็คุณ จุฤทธิ์ลักษณะวิสิทธิ์รองโฆษกพรรคทั้งสองคนเนี่ย
จุลิศลักษณวิสิทธิ์ อืม
ไปที่กองบัญชาการกองทัพบก
อืมใช่
นะครับยื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการกองทัพบก
ครับ
ผ่านอันนี้รองโฆษกรูปหล่อนี่พันโทวินไทยใช่ไหม
ครับ
วินไทยหรือวินชัย
วินไทยมั้ง
แล้วก็มีทาง
ครับ
เลขานุการกองทัพบกนะครับท่านพลตรี
พลตรีพลพัฒน์
ฮะ
วัฒนภักดิ์
ครับ เข้ามา
วรรณภักดิ์
วรรณพัฒน์เข้ามาร่วมในการรับหนังสือ
อืม
จากประชาธิปัตย์ด้วยนะครับ
อืม
ก็ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนที่ ติดตามมาทำข่าว ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
อืม
ให้ความสนใจ เพราะเป็นคำพูดที่
อืม
บ่งบอกถึงความคิดแนวคิด ของกลุ่มคนที่เคลื่อนไหวทางการเมืองอยู่ในขณะนี้
ครับอืม
และผมไม่เชื่อหรอกครับว่า ถ้ากลุ่มคนเสื้อแดงหรือพรรคเพื่อไทยไม่ได้มีแนวคิดในการสนับสนุนคนแบบนี้เนี่ย
อืม
จะสามารถที่จะปล่อยปละละเลยให้มีการพูดจา ทั้งในส่วนของนายตั้งอาชีวะ
ครับ
บนเวทีของพรรคเพื่อไทยคนเสื้อแดงเนี่ย
อืม
แล้วก็ในส่วนของนายโกตีซึ่งก็เข้าออกเข้านอกออกในพรรคเพื่อไทย
ครับ
อยู่โดยตลอด
อืม
แล้วก็สนับสนุนคนของพรรคเพื่อไทยชัดเจน
ครับ
ถ้าคุณไม่ให้การสนับสนุน คุณไม่เห็นด้วยกับแนวคิดเนี่ย
ฮะ
ผมคิดว่าคนเหล่านี้แสดงออกอย่างนี้ไม่ได้ แต่
ไม่กล้าหรอก
เผอิญแค่ว่าไอ้คนเหล่านี้มันกล้าพูดในสิ่งที่พวกมันคิด
อืม ครับ
แต่คนอื่นที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยอยู่ในรัฐบาลเนี่ยมันไม่กล้าพูดในสิ่งเหล่านี้เท่านั้นเอง
ครับคือมันอยู่ในใจมันน่ะ คือสันดานมันเหมือนกันหมดอะพูดตรงๆเลยนะ
ฮะ
แต่ว่าใครจะแสดงออกหรือไม่แสดงออกเท่านั้นแหละ
ครับ
คือวันนี้นอกจากคนตัวแทนของพรรคประชาธิปัตย์ไปคือคุณมาริกากับคุณจุริศแล้วเนี่ยยังมีคุณวิรัตใช่ไหม
จุฤทธิ์ คุณวิรัตร่มเย็นไอ้วิรัต
วิรัต กัลยาศิริ
กัลยาศิรินะโทษนะ
กับคุณราเมศรัตนชเวง
ครับ
สองนักกฎหมายของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็เอาผิดโกติเหมือนกันผิดมาตรา12แต่ชุดนี้ไปแจ้งความที่กองปราบ
ครับ
นี่กองปราบเลยไปที่กองปราบตั้งแต่เช้าเลย แล้วก็คุณนัทลุงนัทคุณอะ
ลูกนัด
ลุงนัท นัทโนเบิล นัทโนเบิลนี่นัทโนเบิลคนที่ไปเป่านกหวีดไล่คุณกิติรัตน์ ในสโมสรน่ะ
ตอนนี้มันเข้าโปโลไม่ได้อยู่
คาโปโลไม่ได้อะ
วันก่อนเพื่อนผม
ถูกปากทันแล้วเบอร์
มานั่งรถเลยลูกนัดไป จะเข้าไปส่งไอ้ลูกนัดลงไปก่อน ไอ้รปภ.โปโลเห็นมันวอวิ่งวุ่นกันทั้งวันนึกว่าลูกนัดมาอีกแล้ว
วิ่งมาเลย
ปรากฏเข้าไปจอดข้างหน้าเปิดประตูมาเป็นเพื่อนผมลงไป
เอาละไม่ใช่ลุงนัท
ไอ้พวกรปภ.ไอ้ผู้จัดการลงและไอ้ผู้จัดการสโมสรลงมากันเต็มไปหมด
ละ ไอ้ลุงนัทก็ แล้วก็ไปแจ้งความเหมือนกัน
เออ
ในฐานะประชาชนคนไทยแจ้งจับไปโกติข้อหามาตรา112ที่กองปราบเพราะฉะนั้นใครก็ตามนะผมว่านะ ไปเลยนะครับไปเลยก็ในฐานะที่เป็นมันเป็นอาญาแผ่นดินเนี่ยคนไทยทั้งแผ่นดินเนี่ยก็ได้หมดแหละ
ไปแจ้งความได้เลยทุกคนแจ้งความได้หมดนะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอาญาแผ่นดินอย่างที่เรียกไปว่าทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือว่าผมก็ได้ทำจดหมายไปถึงนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์แล้วนะครับถึงคุณเฉลิม
นะครับ แจ้งเรื่อง ครับ ครับ คุณทำได้เหรอ
ถึงผมทำจดหมายลงนาม
ส่วนตัว
ส่วนในนามโฆษกพรรคในนามพรรค
หรือไง อ๋อนามคุณบักอ๋อ
ถึงคุณยิ่งลักษณ์ถึงคุณเฉลิมถึงคุณอดุล
ครับ
แล้วก็ถึง คุณธาริศเพ็งดิตในฐานะอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ครับ
ให้เร่งดำเนินการเพราะทั้งสี่ท่านนี้ถ้าเกียร์ว่างไม่ดำเนินการเรื่องนี้เราจะได้พิจารณาดำเนินคดีข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่มาตรา157ด้วย
ว่าแล้วพอคุณทำถึงคุณยิ่งลักษณ์ผมก็เลยเห็นชวนนันออกจดหมายเลยเว้ย
ฮะ
นี่ถ้าคุณไม่ทำสงสัยชวนนันเนี่ยยังไม่ออกอีกอ่ะ ชวนนันเนี่ยออกกฎหมายจดหมายไปถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเลยนะเนี่ย
ครับ
จดหมายราชการด่วนที่สุด คือด่วนที่สุดบอกว่าขอให้ดำเนินคดีแก่อาญาแก่บุคคลที่เกี่ยวข้อง ด้วยปรากฏว่ามีคลิปเผยแพร่ ในทางสื่อต่างๆในเนื้อหาที่เป็นลักษณะอยู่เข้าข่ายการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพตามประมวลกฎหมายอาญาโดยเฉพาะอย่างยิ่งคลิปของนาย วุฒิพงศ์กฎธรรมกุลหรือโกตี นายกรัฐมนตรีก็มีบัญชาให้สอบสวนข้อเท็จจริง จะสอบสวนหาผู้กระทำผิดผู้เกี่ยวข้องมาดำเนินคดีโดยเร็วปะโถเอ้ยไม่ต้องสืบสวนสอบหาอะไรจับเลยเห็นอยู่ชัดๆอยู่แล้ว และป่านนี้มันหนีไปแล้วมั้งผมว่านะ
ไม่อยู่แล้ว
ไอ้แต่มึงมาตะครุบก่อนเลยอ่ะไอ้พวกเฝ้าระวังคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเนี่ยของรัฐบาลไม่ทำงานหรือไงของไอซีทีอ่ะไม่ทำงานหรือไง ป่านนี้ผมบอกให้คุณออกหนังสือแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยไอ้โกติผมว่านู่นไปไหนแล้วก็ไม่รู้แหละใช่ไหมเพราะว่าไอ้ลุงยิ้มตาสว่างอ่ะ
อืม
อันนี้เราก็บอกว่าบอกจริงๆนะลุงยิ้มตาสว่างแกขึ้น Facebook แล้ว พอเขาจะจับโกติปั๊บโกติไม่ใช่โกติผมพูดโกติโกติโกติ
อืม
โกติที่แปลว่าพี่อะโกอ่ะ
เออ
แกบอกว่าลุงยิ้มตาสว่างบอกเพื่อนผมบางคน ขึ้นเครื่องบินไปต่างประเทศตั้งแต่เมื่อคืน อาจจะไม่ได้กลับมาเมืองไทยอีกก็ได้การต่อสู้ไม่ได้ง่าย วันนี้ไม่ต่างจากปี 53 นัก จะมีกระบวนการใส่ร้ายป้ายสี ทำลายจากฝ่ายตรงข้ามโดยพุ่งเป้าไปที่ ผู้มีกำลังต่อสู้ ของแบบนี้จะมาเป็นกระบวนการ ทั้งแอบแฝงและไม่แอบแฝง แต่เมื่อใดที่เริ่มอ่อนล้าเขาจะเริ่มทำลายเป็นธรรมชาติไม่งั้นก็คงจะไม่ต่อสู้มาตั้งแต่ปรีดีจนถึงปัจจุบัน ใครไปใส่ร้ายป้ายสีอะไรของมึงวะฮะ ทำลายกระบวนการใส่ร้ายป้ายสีมึงใส่ร้ายป้ายสีมันชัดๆมันเต็มๆมันเห็นมึงพูดเอง
ใช่ เออ
ออกจากปากมึงเองทั้งสิ้นไม่มีการตัดต่อ แล้วไปใส่ร้ายหาว่าคนนู้นใส่ร้ายคนนี้ใส่ร้ายอีก โอ้โหขนาดหนักนะ คุณชวนนท์
คือคนพวกนี้เนี่ยพอกระทำไปแล้วเนี่ยเราก็จะมีการเว้นระยะสักครึ่งชั่วโมง2
ครับ
ชั่วโมง4 ชั่วโมง8 ชั่วโมง
ครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ถึงจะออกมาพูดว่าเดี๋ยวจะรีบดำเนินการ ซึ่งก็มักจะลงเอยด้วยการหาตัวไม่เจอ
เปิดทางไปแล้ว
คือปล่อยให้หนีออกไปก่อน
แน่นอนมันส่งซิกไปแล้ว
แล้วค่อยออกหมายจับทั้งกรณีของนายตั้งอาชีวะแล้วก็นายโกติ
ครับ
เพราะว่าคนเหล่านี้มีเส้นไงฮะ คนเหล่านี้สนิทกับคนมีอำนาจหมดเลย
เอาละมันก่อนที่หาบรรดาม็อบพันธมิตรว่าม็อบมีเส้นมีเส้นเนี่ยสุดท้ายพวกมันมีเส้น
มีเส้นคือไม่ต้องถูกดำเนินคดีแล้วหนีได้แล้วจนปัจจุบันนี้ตำรวจก็จับไม่ได้
ไม่ได้สักคนหนึ่ง
คือตำรวจไทยเนี่ยจับได้หมดนะถ้าอยากจับใคร
ครับ
ยิงกันในสวนยางภาคใต้
ครับ
ยิงกันใน3 จังหวัดชายแดนมองไม่เห็นหน้าคนร้าย
ครับ
ไม่รู้เลยใครเป็นใครสืบเสาะรอเอาความจนจับตัวได้
ครับ
ยิงขวัญชัยเนี่ยยิงจาก200 เมตรไม่รู้ไม่มีหลักฐานอะไรจับกุมได้ทั้งชุด แต่ไอ้ตั้งอาชีวะ
ครับ
ชัดๆหนีออกไปมีการโพสต์ YouTube เยาะเย้ยกระบวนการยุติธรรมโกตีอย่างเงี้ย
ครับ
จับไม่ได้
จับไม่ได้เลย
คนยิงคุณสุทินธราทินที่หน้าวัดศรีเอี่ยม
ครับ
เห็นชัดๆวิ่งไล่ถือปืนยิงเขาถึงวันนี้ก็จับไม่ได้
มาจับได้คือคนอยู่ด้วยกัน <laughs> มาจับพวกเดียวกันแล้วมาป้ายสีเขา
แล้วดูว่าคนเหล่านี้มีเส้นเป็นใคร
ครับ
นะฮะอย่างนายโกตีเนี่ยอย่างนายโกตีเนี่ยชัดเจนครับสนิทกับใครครับ
อ๋อบิ๊กแจ๊สอะนี่
ก็อย่างนี้จะโดนจับไหมอะ
มันจุกรักอะไรบิ๊กแจ๊สจะไปโดนจับได้ไงอะ เห็นไหมชัดไหมแล้วนู่นใครอะอยู่ไกลเต้นอะ
ตั้งอะ
ไอ้ตั้งไอ้เต้นพวกกันเนี่ยต่อเต่าไง กลุ่มตัวต่อเต่าไอ้ตั้งไอ้เต้นตอนตายกอดคอกันแล้วไม่สนิทสนมอย่างนี้มันจะกอดคอได้ไงล่ะ นี่ซุกดมขี้เต่าบิ๊กแจ๊สยิ่งกว่าอะไรอีกไอ้โกตีเนี่ยคุณดูดิกอดกันกลมดิกไง แล้วในผมเห็นบิ๊กแจ๊สออกมาพูดอะในฐานะผู้บัญชาการตำรวจนครบาลอะ
อยู่ฮ่องกง
ฮ่องกงอะ ไปเฝ้าคุณทักษิณอยู่
ไปกับ
ไปรดน้ำอะ
ไปกันเลิม
ไปรดน้ำอะไร
ไปกันเลิม
รดน้ำศพรดน้ำตำบัว
ไปชุดแรกเลย
ไปชุดแรกเลยเกรดเอไอ้พวกนี้เกรดเอเลยคือทำให้ผมนึกถึงวันนี้ผมพอพูดถึงเรื่องหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเนี่ยผมนึกถึง เนี่ยผมเห็นกลอนของ ไทยโพสต์วันนี้ผมชอบเลยสั้นๆเนี่ยผมจะอ่านให้คุณฟังหน่อยได้ไหม มันผู้ใดใส่ความกาสยามกษัตริย์ ก็ปัญหาสาหัสกษัตริย์สยาม มันจะถูกเขียนโยงทุกโมงยาม อยู่ตรงข้ามความดี ของแผ่นดิน เมื่อแน่จัดรัฐบาลสันดานดิบ แบบปากว่าตาขยิบ คดีมิน โปรดสดับอีกครั้งต้องฟังพิน ไปอยู่ทินตะวันดับ ด้วยกับแดง ผมชอบมากนี่คุณเคยได้ยินไหมกลอนแบบนี้เนี่ย
ผมเคยได้ยินกลอนปกติแต่เสียงแบบนี้ไม่เคยได้ยิน
โอ้นี่แหละ นี่ถ้าหากว่าไม่เป็นนักการเมืองอย่าไปเป็นศิลปินไงเล่นหนังตะลุงไง มันผู้ใดใส่ความสยามกษัตริย์ก่อปัญหาสาหัส
พอ
กษัตริย์สยาม เสียงมันต้องมีลูกคอ
ครับแต่ว่าผมแปลกใจนะเพราะว่าคนเหล่านี้คนเสื้อแดงหลายคนผมไม่บอกทุกคนนะเพราะมันคงไม่ใช่ทุกคนแต่ว่าหลายคนมากที่มีความคิดในการ
ฮะ ครับ
ล้มล้างสถาบัน หมิ่นพระบรมเดชานุภาพ
ครับ
แล้วคนเสื้อแดงเหล่านี้ก็พัวพันทั้งแกนนำทั้งพัวพันกับพรรคเพื่อไทย พัวพันกับคุณทักษิณ แต่ที่ผมแปลกใจจริงๆก็คือว่าทำไมมันชนะเลือกตั้งอยู่ คือผมไม่เชื่อหรอกว่าคนไทย จะยอมให้คนที่หมิ่นพระบรมเดชานุภาพหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมาเป็นผู้บริหาร
ครับ
แต่ผมเชื่อว่าพี่น้องในภาคอีสานหรือภาคเหนือเนี่ย ที่ยังเลือกพรรคเพื่อไทยอยู่เนี่ยเพราะไม่รู้ ว่ามันมีพฤติกรรมแบบนี้แอบแฝงอยู่ แต่ผมเชื่อว่าหลังจากที่เขารู้เนี่ย ไม่มีอะไรที่คนไทยจะจงรักภักดีและหวงแหนยิ่งไปกว่าสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องอีสานครับพี่น้องภาคเหนือครับดูนะครับพวกผมไม่ได้ใส่ร้ายป้ายสีเป็นสิ่งที่เขาแสดงตัวตนออกมาทั้งสิ้นตั้งแต่แกนนำระดับก่อแก้วพิกุลทอง จตุพรพรหมพันธ์
ครับ
เหวงโตจิราการธิดาถาวรเศรษฐ์ระดับปลายแถวอย่างไอ้ตั้งอาชีวะหรือระดับหัวโจกแบบอันธพาลแบบโกตี คิดแบบเดียวกันหมด
ครับ
มีโอกาสเมื่อไหร่ไม่ได้ด่าสถาบัน
ครับ
มีโอกาสเมื่อไหร่ไม่ได้หมิ่นพระบรมเดชานุภาพ แล้วพวกท่านยังไปเลือกมันเข้ามาทำงานเป็นตัวแทนเพราะมันเกี่ยวข้องกันครับ ต้องถามสสในพื้นที่ของท่าน ว่าถ้าบอกว่าไม่เกี่ยวข้องคนเสื้อแดงก็คนเสื้อแดงไม่เกี่ยวกับเพื่อไทยโกติไม่เกี่ยวผมถามว่าคุณไปอยู่ในสังคมเดียวกันได้ยังไง
ครับ
พวกคุณต้องออกประณามดิ เป็นผมเนี่ยนะผมไม่ณัฐวุฒินะผมไม่เห็นด้วยกับไอ้ตั้งอาชีวะตบคว่ำไปแล้ว ไม่ใช่มายืนถ่ายรูปกันอยู่อย่างนี้ แล้วรองโฆษกพรรคเพื่อไทยอนุสรณ์เนี่ยเป็นคนเชิญขึ้นเวที
ประกาศสดุดีด้วยซ้ำไป
ประกาศสดุดีบอกขึ้นมาเลยน้องตั้งเดี๋ยวจะไฟ แล้วมันด่าในหลวงเอา แล้วจตุพรมอบเงินให้ตั้งอาชีวะ บอกไม่เกี่ยวได้ยังไง
มันชัดคุณชวนนท์เพียงมันแบ่งหน้ากันเล่น พวกนี้กระบวนการเดียวกันหมด พรรคเพื่อไทยเสื้อแดงเนี่ยพวกเดียวกันหมดมันทฤษฎีเดินสองขาไงมันยอมรับอยู่แล้วว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย หนุนโดยคนเสื้อแดง
ครับ
คนเสื้อแดงเป็นแขนขาที่พรรคเพื่อไทยเอื้อประโยชน์ให้
อืม
ไม่งั้นคนอย่างนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณหัวหน้าพรรคเพื่อไทยจะขึ้นเวทีคนเสื้อแดงเหรอ
อืม
เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองนะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะ
ครับ
ไปขึ้นไฮปาร์คอยู่บนเวทีคนเสื้อแดงแต่คุณจะให้แบ่งแยกยังไงอ่ะมันพวกเดียวกัน
ใช่และเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกพี่น้องที่อีสานภาคเหนือหรือใครที่เขาได้มีสสเพื่อไทยเนี่ย ที่พวกนี้ยังหลงระเริงยังมีอำนาจ
ครับ
ยังกล้าที่จะทำอย่างนี้เนี่ยเพราะเขาได้อำนาจจากประชาชนไปนะ เมื่อไหร่ที่พี่น้องไม่ให้อำนาจไปไม่มอบอำนาจให้พวกนี้ไปเนี่ย
ครับ
พวกนี้ไม่มีวันที่จะกล้าเหิมเกริมขนาดนี้เลยเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่พี่น้องแล้วครับที่จะต้องตัดสินใจว่าจะเอาคนแบบนี้มาบริหารประเทศหรือเปล่า
แล้วผมบอกคุณทักษิณเนี่ยผมจะพูดคุณทักษิณหน่อยผมรู้อยู่ว่าฮ่องกงอยู่ นอนเกาไก่ฮ่องกงอ่ะผมว่าคุณทักษิณเนี่ยตอนนี้เพราะว่ามาวันก่อนผมเห็นเขาลงข่าวที่อยู่ที่สิงคโปร์เห็นแต่ว่าแกงอมไปเยอะนะตัวคูงอหรือว่างอแกทำอะไรบ้าง ทำอะไรมากมาแต่ว่าโกงตัวโกงมากเลยอ่ะคุณทักษิณเดินนี่ผมดูภาพแกเดินที่ฮ่องกงนะเดินตัวโกงมากแสดงว่า
อืม
ใช้วิชาตัวโกงบ่อยหรือเปล่าวะคุณชวนนท์
โอ้เดี๋ยวนี้แกมีเพื่อนกินข้าวทุกที่เลยนี่รูปประจำคนประจำเลย
นะ
ใครไม่รู้คนเนี้ย
ไอ้ที่เป็นนักร้องอะไรนั่นนะไอ้ที่
เออ วงรองเท้าหาย เออ
นี่อยู่ประจำคือ <coughs> คุณทักษิณตอนนี้เนี่ยคุณอยู่ที่ฮ่องกงผมรู้คุณอยู่ฮ่องกงคุณดูผมอยู่เปล่า ตอนนี้ลูกน้องคุณเนี่ยไปวันนี้เนี่ยเที่ยวบินตอนนี้ไปฮ่องกงเนี่ยเพียบ
เต็มอืม
เต็ม ผมเห็นแล้วสสศรีสมรรัศมีเลือกเศษจะไปฮ่องกงด้วยก็ไปไม่ได้ เต็ม แล้วก็เต็มเนี่ยคนที่ไปคนแรกเนี่ยที่คุณบอกว่าตั้งเฉลิมบิ๊กแจ๊สใช่ไหม
อืม
จ่าประสิทธิ์ผมอ่านข่าวแล้วเมื่อวานจ่าประสิทธิ์นี่ก่อนเพื่อนเลยแกไปเลยแกบอกว่าคิดถึงคุณทักษิณ เพราะว่านานแล้วไม่เจอคุณทักษิณเพราะคุณทักษิณอยู่ที่ฮ่องกงเนี่ย ริ้วล้อคุณไปเนี่ย ถ้าคุณบอกคุณจงรักภักดีจริงเนี่ยคุณบอกเขาสิ คุณตัดไปสิคุณประกาศไปสิคุณประนามไปเลยคุณประกาศเลยเสื้อแดงคนไหนที่จับจ้วงสถาบันเบื้องสูงไม่ใช่พวกผมผมไม่เอา ผมไม่ให้ตังค์ ไม่ใช่ปากว่าตากระหยิบ ตีหน้าเซ่อ ดูซึมซึมใครว่ากันไปจับได้ไล่ทันก็ค่อยบอกว่า ตัดต่อเทปปลอมแดงเทียมและสุดท้ายคุณก็ ให้ตังค์
อืม
ให้การสนับสนุนอย่างนี้ไม่ได้ครับ นี่วันนี้ไอ้พร้อมพงษ์เนี่ยโฆษกพรรคไอ้ไก่หีด พรรคพวกของคุณโจนนท์เนี่ยคู่ปรับคุณโจนนท์
ไม่ใช่ไม่ใช่ด้วย
ไม่ใช่คู่ปรับคุณเหรอ
ไม่มีทาง
แล้วคุณจะเอาใครคู่ปรับคุณหมวดเจี๊ยบ
<laughs> นั่นยกให้สิริโชคคนเดียว
สีโชคอ่ะคู่ปรับสีโชคอ่ะ
เออ เออเขาเก็บส้วมหน้าบ้านยังไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> คู่ปรับสีโชคสีโชคแหมน่าจะปรับพอฟัดพอเวียงกันนะ
เออ
สีโชคกับหมวดเจี๊ยบเนี่ยพอฟัดพอเวียงไอ้ถ้าผมเนี่ยผมไม่เอาไอ้พร้อมพงษ์นี่ผมระดับผมต้องเฉลิมแหละ อย่างน้อยๆสู้กับคนกินไวน์บางทีมันฟั่นเฟือนมั่งมันกินไวน์เพื่อนเมาฟั่นเฟือนสู้ได้แต่ว่าสู้คนไม่เมาเนี่ยเราจะสู้ยากไอ้พร้อมพงษ์ไอ้ไก่หีด บอกถึงกรณีที่พรรคสสพรรคเพื่อไทยเนี่ยเดินทางไปพบคุณทักษิณที่ฮ่องกง แสดงมันยอมรับแล้วว่าอยู่ฮ่องกงมันบอกว่าเป็นสิทธิ์ของสมาชิกพรรค ที่จะเดินทางไปไหนมาไหนได้ พรรคไม่ได้ห้าม คือก็ไม่มีใครห้ามหรอกแต่ว่ามันดูความเหมาะสมคือคุณไปพบนักโทษหนีคดีอ่ะ
อยากไปก็ไป
หนีคุก2 ปีอ่ะ และทำไมพอทีคุณสุเทพเนี่ยนะ คดียังไม่ถึงที่สุดเป็นแค่ผู้ต้องหา ไปพบปลัดกระทรวง ยุติธรรมคุณก็บอกว่านั่นคือผู้ต้องหาไม่ควรจะพบ แล้วอันนี้นักโทษคดีเบ็ดเสร็จเด็ดขาดศาลตัดสินเด็ดขาดแล้วติดคุก2 ปี
อืม
แล้วพวกมึงยังไปกันอีกอ่ะแล้วมันยิ่งกว่าอีกทำไมมึงไม่ตำหนิกันบ้างไอ้สสเรียกมาตำหนิหน่อยดิสสพรรคเพื่อไทยทั้งหมดเนี่ยจะบอกจะไปรดน้ำอวยพรคุณทักษิณเพราะนับถือเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ไม่มีข้อบังคับใดๆในพรรคพรรคบ้าไหนจะมีข้อบังคับล่ะให้ไปรดห้ามรดน้ำคนโน้นคนนี้แต่ว่าจิตสำนึกสามัญสำนึกสปิริต
อืม
มันต้องมีคนเป็นนักการเมืองเนี่ยมันต้องรู้อะไรผิดอะไรถูก ทักษิณพ่อมามึง ไปกันเยอะเหลือเกินเนี่ยได้ตังกลับมาบ้างอยู่ดีอ่ะผมว่านะ ก็น่าจะคุณจอนนท์อยู่กรุงเทพน่าจะไปจดให้ใครไปจดว่ามีใครไปบ้างจะได้รู้ว่าไม่ได้ทำอะไรไม่ได้อิจฉาอะไรมาหรอก
ผมเอานี่ไม่เอามาเลเซียแอร์ไลน์ให้มาขึ้นไหมล่ะ
อ๋อมาที่ไลน์เนี่ย
เอารับบอกว่ามารับไปเจอทักษิณนะ
ไปเจอทักษิณก็
แล้วพาไปลงเครื่องพาไปลง
ในผมพูดถึงมันไอ <laughs> มาเลเซียแอร์ไลน์เนี่ยผมขยับขึ้นมานิดนึงนะ คือบังเอิญว่าผมเห็นข่าวแต่เช้าแล้วเขาบอกว่าสื่อรัสเซียเนี่ย บอกว่า ไอ มาเลเซียแอร์ไลน์ MH370 เนี่ย ตอนนี้เนี่ยบินไปลงที่
อัฟกานิสถาน
อัฟกานิสถาน ทำให้ผมนึกถึงศรีโชคเลย ว่าถ้าศรีโชคอยู่สงสัยวิเคราะห์เป็นตุเป็นตะแหละใช่ไหมว่ามันเป็นผู้รู้เนี่ยผมไม่ใช่ผู้รู้นะครับแต่ว่า
คือ เครื่องบิน MS-370 เนี่ยหายไปเดือนกว่าๆแล้ว
ครับ
แล้วก็ไม่มีวี่แววว่า จะค้นพบซากของเครื่องบินแล้วก็ชะตากรรมของลูกเรือแล้วก็ผู้โดยสาร
อืม อืม
แต่ว่าเขาคาดกันว่าน่าจะตกบริเวณตอนใต้ของมหาสมุทรอินเดียแถวแถวออสเตรเลียคือเกือบจะถึงขั้วโลกใต้แล้วเนี่ย
ครับ อ่า ครับ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยอากาศมันไม่ดีแล้วก็คลื่นลมรุนแรงมาก
อ่า
ไม่มีทางที่จะหาเจอ
ครับ
มหาสมุทรลึกประมาณเกือบ10 กิโลเมตร
อ่า
แทบจะหมดสิทธิ์ในการที่จะไปพบ
อ่า
นะครับแล้วก็ กล่องดำเนี่ยถ่านแบตเตอรี่ของมันมีอายุแค่เดือนเดียว
หมดแล้ว อ่า
ตอนนี้มันหมดอายุไปแล้วมันไม่สามารถส่งสัญญาณออกมาได้แล้ว
ครับ อืม
ก็เลยเป็นที่สงสัยว่า คำถามคือว่า ถ้าสมมุติว่าเครื่องบินไปตกตรงนั้นจริงเนี่ย
ครับ
เหตุอะไรถึงบินไปตรงนั้น
อืม
แล้ววันนี้ถึงวันนี้มันไม่มีใครออกมาแสดงความรับผิดชอบ
อืม
ว่าเป็นผู้ก่อการร้ายจงใจจะขโมยเครื่องบินจงใจจะฆ่าจงใจจะประท้วงมาเลเซียจงใจจะประท้วงประเทศนั้นประเทศนี้
อืม
คือวันนี้มันไม่มีอะไรเลย
อืม
อยู่ดีๆเหมือนกับมีคนบังคับเครื่องบินนั้นไปทิ้งลงมหาสมุทร
ครับ
โดยที่ไม่มีเหตุและผลไม่มีที่มาที่ไป
อืม
เขาก็เลยสงสัยว่า ตกลงมันมีกระบวนการที่ไปดำเนินการอะไรบนเครื่องบินลำนั้น
ครับ
แล้วก็มีการเหมือนกับ ทำลายหลักฐาน
อืม
ไม่ให้ใครรู้ว่าไปทำอะไร
อืม
แต่ว่าข่าวใหม่วันนี้ที่บอกว่าจริงๆไม่ได้ลงใต้ขึ้นเหนือไปแหละ
ครับ อ่า
แล้วไปจอดอัฟกานิสถานไปลงแถวแถวภูเขาแห่งหนึ่ง
ครับ อืม
แล้วขณะนี้ลูกเรือกับผู้โดยสารยังรอดชีวิตทั้งหมด
ไม่มีใครตาย
แต่ว่าถูกจับขังเป็น3กระท่อม
อ่า
แล้วก็อดๆอยากๆคือผมส่วนตัวผมไม่เชื่อ ผมไม่รู้จะทำไปทำไม คือ
คือผมแปลกใจว่ามันโจร อินเตอร์เลยโจรก็ว่าโจรระดับสูงเลยแหละ
อืม
ขโมย ปล้นเครื่องบินน่ะมันมีกระบวนรถทัวร์ใช่ไหมปล้นรถไฟก็มีบ้างแต่ว่าปล้นเครื่องบินเนี่ยมีไอ้ชุดนี้
ฮะ
ผมนึกถึงตอนที่ผมเรียนรามมันมีเพื่อนผมอยู่คนนะชื่อไอ้เศษนะ มันขโมยปั้นจัน คุณเห็นปั้นจันไหมที่เขาตอกเสาเข็มอ่ะใหญ่บึ้ตุ๊กลูกเหล็กหนักทั้งหมดเนี่ยมันขโมยปั้นจัน แล้วพอขโมยได้ยังไงอ่ะ มันมาเลยมันเอา10 ล้อมา แล้วก็มันทำตัวเป็นเถ้าแก่เลย มันก็เห็นคนงานมันบอกเฮ้ยเดี๋ยวย้ายไซต์งานขึ้นเลยเอาขนขึ้นเข็นขึ้นรถ10 ล้อเลยไอ้คนงานก็ไม่รู้จักเนี่ยว่าใครคือเถ้าแก่เห็นอันนี้มาสั่งปั๊บก็ ลากกันไปขึ้นรถ10 ล้อมันเอาไปขายเศษเหล็กคุณดูนี่มันขายเศษเหล็ก แล้วใคร <laughs> ผมเพิ่งเห็นว่าอันนี้มันหัวใสว่ะมันขโมยปั้นจันไปขายได้อะแล้วมันไม่ต้องทำอะไรเลยใส่เสื้อเรียบร้อยใช่ไหมแล้วก็ใช้ไอ้คนงานน่ะบอกเข็นขึ้นเดี๋ยวกูเปลี่ยนไซต์งานพอนี้ยกขึ้นรถ
เอาไปขาย
มันเอาไปขายเศษเหล็กอันนี้ก็เหมือนกันผมแปลกใจอ่ะว่ามัน ที่เครื่องบินขโมยปล้นเครื่องบินเนี่ยมันโจรโอ้โจรมาตรฐานเนี่ยโจรแบบเนี้ย
คือถ้าความเห็นผมส่วนตัวนะ ผมเดาว่าเครื่องบินลำนี้ พอขึ้นไปปั๊บไปถึงบินไปสักชั่วโมงกว่าๆผมเชื่อว่ามีกระบวนการในการที่
ครับ
สังหาร คนขับกัปตันเครื่องบินแล้วก็มีคนไปเทคโอเวอร์เครื่องบินลำนี้
ครับ ครับ
ไปจะขับเองหรือจะไปบังคับก็แล้วแต่เนี่ย แล้วก็บังคับเครื่องบินให้บินสูงขึ้น
ครับ
45,000 ฟีต พอบินขึ้นไปสูงเนี่ย แล้วไม่เปิดออกซิเจนให้กับ ไอ้ผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยจะทำให้คนทั้งหมดเนี่ยขาดอากาศหายใจตาย
น็อกอ่ะ
พออันนี้คือเส้นทางบินจริงๆนะเขาขึ้นไปสูงมากนี่
ครับ
ผมว่าเหตุผลที่เขาขึ้นก็เพื่อการนี้ แล้วพอลงมาเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะมีการเปลี่ยนเครื่องบินหรือมีการสละเครื่องบิน แล้วก็มีการเหมือนกับเซตให้มีการบินอัตโนมัติ
ครับ
แล้วก็ให้เป้าหมายสุดท้ายเนี่ยไปตกที่ขั้วโลกใต้หรือปลายมหาสมุทรอินเดียเพื่อจะให้การค้นหานี่เป็นไปได้ยาก โดยที่คนที่ทำโจรกรรมเนี่ยได้สิ่งที่ต้องการไปแล้วอันนี้ผม
วิเคราะห์
วิเคราะห์จากเส้นทางการบินนะ ว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะมันไม่มีเหตุผลอื่นเลย
คือผมได้ผมวิเคราะห์นะผมว่าผมนี่เชื่อข่าวรัสเซียแล้วนะเนี่ย เพราะว่ามันเป็นไปได้ยังไงว่าแต่หากว่ามันตกลงมหาสมุทรอินเดียมันไม่โผล่อะไรเลยเหรอโฟมเฟิร์มไม่ลอยบ้างเลยหรืออะไรเนี่ย
มันลึกมากคุณ
มันลึกมากมันลงปั๊บมันต้องแตก มันต้องหักเครื่องบินมันก็แตกมันก็ต้องแตกพอแตกโฟมมันโน่นก็เบาะที่นั่งมันลอยมันต้องมีรอยอะไรซากลอยบ้างมันยังไม่ลอยเลยนี่ผมจะเชื่อว่าไปอยู่อัฟกานิสถานเนี่ย ผมรอสีโชคดีกว่ามึงสีโชคไงผู้รู้นี่ไว้สีโชคมามาวิเคราะห์มาอะไรดูดีกว่า
แต่ว่าก่อนที่จะไปคุณสิริโชคจะกลับเนี่ยต้องพูดถึงเรื่องของไอ้โกหกทีวีเพื่อนสนิทของเขาเหมือนกัน
อ๋ออันนี้เพื่อนสีโชคเลย
คือผมไม่รู้ว่าโกหกทีวีเนี่ยเขาตั้งชื่อมาเพราะเขายอมรับว่าเขาโกหกตลอดเวลาหรือเปล่า แต่ผมว่าบางอย่างเนี่ยมันเล่นไปโดยไม่ดู ไม่ดู ความถูกต้องและไม่ดูไอ้ความเหมาะสมครับ
ครับ
คือเมื่อเช้าเนี่ยผมเองเห็นคลิปวิดีโอหนึ่งในการรายการคุณสรยุทธ์นะ
ฮะ
ผมยังดูแล้วโอ้โหมันโหดร้ายจัง
ครับ
คือเป็นคลิปที่มีการชกต่อยกันแล้วก็มีคนวิ่งกลับไปเอาปืนแล้วก็ยิง โชเฟอร์แท็กซี่เสียชีวิต
ครับ
นะครับแต่ปรากฏว่าโกหกทีวีเนี่ย
อืม
เอาข่าวดังกล่าวเนี่ย
อืม
ไปบิดเบือนว่า เป็นกาดกปปส
ฮะ
ยิงปืนฆ่าคนเสื้อแดงทั้งที่ยกมือไหว้ขอชีวิตใจไม่ถึงไม่ใจถึงอย่าดูเนี่ยนะครับ
อืม
คือถ้าเมื่อเช้าใครติดตามข่าวเช้าๆนี่จะเห็นคลิปนี้แหละ
ครับ
วงจรปิดของการที่มีคนไปชกต่อยกันเขาว่าแซวกันไปแซวกันมา
ฮะ
แล้วคนที่ถือปืนมาเนี่ยคือต่อสู้แล้วแพ้
ฮะ
ก็เลยวิ่งกลับไปเอาปืนแล้วกลับมาโดยที่โชเฟอร์แท็กซี่เนี่ยขอชีวิตแล้ว
ฮะ
แล้วก็ถูกปืนยิงใส่จนเสียชีวิต อันนี้ก็เป็นข่าวทั่วไป
ฮะ
แต่ปรากฏว่าโกหกทีวีเนี่ยเอาไปเปลี่ยนเอาไปเล่นโดยไม่ดูกาลเทศะ ไปบอกเขาว่าไปเปลี่ยนบอกว่าเนี่ยเป็นการ์ดกปปสไปยิงคนเสื้อแดงเพื่อที่จะสร้างความเกลียดชัง คือเนี่ยมันคือคนเสื้อแดงมันเป็นแบบเนี้ย
คือผมว่าไอ้โกหกทีวีเนี่ยผมเป็นโรคจิตไอ้นี่นะ เพราะอะไรเพราะดูในรูปดิรูปนี่มันยืนยันอยู่แล้วว่ารูปเดลินิวเป็นภาพข่าวในสื่อสารมวลชนทั่วไปและก็เป็นรูปเดียวชัดเจนนะครับแล้วมึงถ้ามึงไม่โรคจิตนะมึงจะเอามาทำ โพสต์ของมึงทำไมอ่ะเนี่ยคือเขาจับได้อยู่แล้ว ถ้าเรื่องลึกลับไม่ลึกลับก็ว่าไปอย่างไอ้นี่มันไม่ได้ลึกลับอะไรเนี่ย ภาพนี้มันแพร่หลายอยู่ในสื่อต่างๆพอมึงมาทำมาบิดเบือนเพื่อจะใส่ร้ายกปปส ว่ายิงคนเสื้อแดงฆ่าคนเสื้อแดงเขา
ไม่ แต่คุณเทพไทยต้องเข้าใจว่าบางครั้งเนี่ยคนที่เขาติดตามคนเสื้อแดงที่เขาติดตามเขาหลงเชื่อเลยเขาไม่ดูสื่ออื่นไง
ยก จับได้ ด้านเดียว
เขาก็ตามเสื้อนี้อย่างไอ้ข่าวโกหกอย่างเงี้ยตลอดประเทศไทยมันถึงชิบหายถึงทุกวันนี้เพราะคุณดูข่าวอันนี้นะ ขนาดเป็นข่าวเท็จ 100% เนี่ย
ครับ
มีคนกดไลค์740คนดูด้วยเอาไอ้แถบข้างล่างลงนิดนึง เนี่ยคุณดูดิ มีคนกดไลค์740คน แล้วมีคนเอาข่าวนี้ไปแชร์คือขวาบนน่ะ
ครับ
330คนแชร์คือเอาข่าวนี้ไปลงที่เพจของตัวเองอ่ะ
ว่าเป็นข่าวจริง
330 ว่าเป็นข่าวจริง
แล้วมันไม่รู้ว่าข่าวปลอมข่าวโกหก
คือผมก็เป็นห่วงประเทศไทยไงว่าเราปล่อยให้มีสื่อแบบนี้ครับแล้วลูกเล็กเด็กแดงไปติดตามโดยที่ไม่ได้ไปดูข่าว ทั่วไปเนี่ยมันถูกดึงไปในทางที่ผิดทันที
มันบิดเบือนชัดๆเนี่ยถ้าหากว่าสีโชคอยู่สีโชคไม่ยอมสีโชคตอบโต้ไปแล้วไอ้โกหกทีวีเนี่ยแหละ คือไอ้พวกนี้เนี่ยหลักฐานแบบนี้มันหาง่ายคุณแสดงคุณอย่าคิดว่าเวลาคุณทำอะไรก็หาหลักฐานไม่ได้ไม่ใช่หรอกเหมือนไอ้โกตีอ่ะ
อืม อืม
ไอ้โกตีมันคิดว่าพูดกับสื่อฝรั่งด่า สถาบันเบื้องสูง
ฮะ
แล้วมันก็คิดว่าไม่มีใครอ่านไม่มีใครเจอ
อืม
พูดกับสื่อฝรั่งพอเขาเจอมาแล้วก็เอามาตีแผ่ปั๊บเนี่ย ก็หนีไม่พ้นแล้วก็มันจะอ้างว่า
ครับ
ข่าวของปลอมมั่งเทป
แล้วก็สุดท้ายมีข่าวดีให้คุณยิ่งลักษณ์
ตัดมั่ง ครับ
ข่าวดีคุณยิ่งลักษณ์นิดนึงก่อนจบนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ มีการสรรหาคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
ครับ
แทนคุณใจเด็ดพรชัยยาที่ครบวาระเนื่องจากครบอายุ 70 ปี โดยที่ประชุมเนี่ยได้คัดเลือกนะครับโดยกรรมการเหลือ 3 คนตอนนี้เพราะไม่มีประธานสภาไม่มีผู้นำฝ่ายค้าน
ครับ
ก็เหลือแค่ประธานศาลปกครองประธานศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็ประธานศาล ปกครองศาลรัฐธรรมนูญ
ศาลฎีกา
ศาลฎีกาประธานศาลฎีกา 3ท่านมีคะแนนเป็นเอกฉันท์ใน2ในไม่เอกฉันท์คะแนน2ใน3ก็คือ2คะแนน
ครับ
มีมติเลือกนางสาวสุภาปิยะจิตติรองปลัดกระทรวงการคลัง ดำรงตำแหน่งคณะกรรมการปปช.ครับ
โอ้ยินดีด้วย
ขอแสดงความยินดีกับคุณยิ่งลักษณ์เป็นอย่างยิ่ง
แล้วทำไมคุณยิ่งแสดงความรักคุณนี่รักเชียร์คนนี้เหรอ
ก็คุณยิ่งลักษณ์จะได้ความรับความเป็นธรรมไง
เอาเหรอ
เพราะคุณสุภาเนี่ยแกรู้เรื่องโกงข้าวเป็นอย่างดี แกรู้ว่าโกงกันไปปีละ200,000
อ๋อ
กว่าล้าน
ครับ
จนคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยให้คุณกิติรัตน์ไปปลดแกจากคณะกรรมการปิดบัญชีโครงการรับจำนำข้าว
เอาเหรอ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณยิ่งลักษณ์มั่นใจว่าคุณยิ่งลักษณ์ไม่โกงเนี่ย ชี้แจงคุณสุภารับรองรู้เรื่องแน่นอน
เพราะฉะนั้นคุณสุภาถ้าได้เข้าไปปั๊บเนี่ยก็เป็นประธานดูแลเรื่องนี้ได้ทันทีเลยไม่ต้องศึกษางานเลยอ่ะไอ้เรื่องจำนำข้าวนี่นะ
ครับ ฮะ
โชะเลยหมายความว่าไม่ต้องอารัมภบทเลยไม่ต้องศึกษางานไม่ต้องไหว้ครูเข้าถึงก็บรรเลงเลยได้เลย
ก็เป็นคนที่รู้ว่ามีการโกงกันอย่างไรที่ไหน แล้วก็มีการเสียหายมีการเอาเงินของประชาชนกับข้าวประชาชนไป ใช้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นคุณยิ่งลักษณ์ก็สบายใจได้ว่าคนที่จะตรวจสอบคนเป็นคนที่รู้เรื่องนี้แน่นอน
มีความรู้ มีความรู้มีความสามารถและก็ให้ความเป็นธรรมกับคุณยิ่งลักษณ์เต็มที่ก็ขอให้โชคดีนะคุณยิ่งลักษณ์ผมอวยพรไปเลย
ฮะ ครับ ขอให้โชคดีครับ
ขอให้โชคดีอ้าวหมดเวลาแล้วใช่ไหม
หมดเวลาแล้วครับ
สายเฉลยเพลงครับเพลงคนตัวดำครับ ซึ่งไม่ใช่ลูกหมี
ฮะ
แต่ว่าชื่อเพลงคนตัวดำลาบานูนครับ
ครับ
วงลาบานูนนะครับทายถูกมาหลายคนเนี่ยคนตัวดำลาบานูนโอเคครับขอบพระคุณมากครับ
ครับกลับมาพบกับเราวันอังคารใช่ไหม
วันพรุ่งนี้
อ๋อพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้วันผมนึกวันนี้วันศุกร์ละ
วัน คุณอย่าจะหลงวันดิพรุ่งนี้วันศุกร์พบกันครับ
วันนี้วันศุกร์พบกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ